อันว่าเมนูเด็ดหน้าหนาวนะครับผมมันก็คงจะป้นเมนูไหนไปบ่ได้นะครับนอกจากแกงผักกาดใส่จิ้นหมูนะครับอ่าวันนี้ก็จะพาทุกท่านนะครับผมมาเนี่ยเมนูแกงผักกาดใส่หมูสามชั้นนะครับอ่าอันนี้ก็ได้ผักกาดจากกาดมาเลยนะครับสดๆนะครับนี่เด็ดไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นหมูสามชั้นนะครับผมก่อนอื่นเลยมาดูพริกแกงนะครับก็จะมีหอมแดงนะครับพริกแห้งนะครับผมบะแควนนะครับกระเทียมนะครับแล้วก็จะเป็นจะไคร้ซอยนะครับผมเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราไปดูวิธีการทำกันเลยนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราก็ใส่พริกแห้งลงไปนะครับตะไคร้กระเทียมนะครับแล้วก็บะแขวนลงไปตำนะครับ ใส่เกลือลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับแล้วก็ตำตำตำนะครับ กองเขาตำได้สักจอมล้อมแล้วมันก็ครับก็เขาก็ใส่หอมแดงลงไปเลยนะครับผมขั้นตอนนี้ก็ระวังหน่อยนะครับพริกแกงสะเด็นเข้าตาเนอะนะครับอ่าพระเอกของเฮานะครับกะปินะครับใส่ลงไปนะครับเพื่อให้พริกแกงของเฮามีกลิ่นหอมนะครับเวลาเราไปคั่วในหม้อเนาะ อ่านี่ก็จะเป็นหน้าตาของพริกแกงแกงผักกาดของเฮาวันนี้นะครับ ระหว่างนั้นนะครับเราก็จะมาล้างผักกาดของเฮานะครับประมาณน้ำสองน้ำเนาะสวยๆเอาเศษดินเศษหญ้าออกนะครับผม ลำดับต่อไปนะครับเราก็จะเอาพริกแกงที่เราตำไว้แล้วนะครับมาจาวในน้ำมันนะครับเอามาคั่วนะครับให้มันมีกลิ่นหอมนะครับหลังจากนั้นก็ใส่หมูลงไปนะครับก็คั่วคั่วคั่วนะครับให้เข้ากันได้เลยนะครับเราจะคั่วไปจนกว่าพริกแกงนะครับเริ่มมีกลิ่นไหม้กลิ่นหอมขึ้นมานะครับ อ่าที่สำคัญเลยนะครับผมเมื่อได้ตีแล้วเราจะเติมน้ำล้างครกลงไปนะครับอันนี้ก็เป็นทีเด็ดอย่างหนึ่งนะครับของเมนูเมืองเมืองบ้านเฮานะก็คือน้ำล้างครกนะครับขาดบ่ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมน้ำเปล่าลงไปนิดหน่อยนะครับผม แล้วก็ปรุงรสตามใจชอบได้เลยนะครับตรงนี้ผมก็จะปรุงรสโดยการใจรสดีนะครับอ่าผงปรุงรสหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ หลังจากนั้นก็น้ำปลานิดหน่อยนะครับผม หลังจากที่น้ำแกงมันเดือดแล้วนะครับเราก็ใส่ผักกาดลงไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมชอบมากเลยนะครับเมนูนี้เนาะก็คือว่าเป็นราชินีแห่งผักเมืองหนาวนะครับผมผักกาดบ้านเฮานะครับผักกาดจ้อนผักกาดกวางตุ้งนะครับ อ่าสีสันเริ่มมาแล้วนะครับอันนี้เราก็คนๆๆนะครับ กดส่วนที่มันบะสุกลงไปนะครับ ง่ายๆครับเมนูนี้ลองทำตามได้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะปิดฝาละไว้นะครับ ประมาณสักห้านาทีนะครับ เพื่อให้ผักกาดมันหวานเนาะ อ่ะ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้วนะครับ ห้านาทีเนาะ เราก็มาเช็คดูนะครับ อันนี้ก็คือหน้าตาและสีสันของแกงผักกาดใส่หมูสามชั้นของเราวันนี้นะครับ น่ากินมากเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะจิ้มดูนะครับ สักน้อยนึงนะครับ ผมถ้าขาดเหลือยังก็สามารถปรุงเพิ่มเติมได้เลยนะครับ แล้วแต่คนชอบนะครับ อ่ะนะครับผมนี่ก็จะเป็นสีสันนะครับของแกงผักกาดนะครับใส่หมูสามชั้นของเราวันนี้นะครับเผ็ดๆเลยนะครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ